หลาย ๆ ครั้งที่เราทำงานแล้วเส้นบน cad ไฟล์ที่เรามีเนี่ย มันไม่โค้งตามที่ตาเราเห็น อย่างตรงส่วนฐานเนี่ยนะครับ มีทั้ง chamfer แล้วก็มีทั้ง fillet นะครับ ในส่วนที่ fillet เนี่ย มันไม่โค้งนะครับ วิธีแก้ไขก็อาจจะพิมพ์คำว่า re คีย์ลัดนะครับ hotkey ก็คือการ legend แล้วก็ enter ไป re อีก legend อีก ถ้าเราทำไปหลาย ๆ ครั้งแล้วเนี่ย ถ้ามันไม่เป็นผลเนี่ย เราอาจจะใช้ โอ พี คือ option นะครับ พิมพ์ โอ พี เข้าไปบนแป้นพิมพ์แล้วก็ enter ใน หลังจากนั้นให้มาดูตรงเครื่องมือนะครับ ตรงแท็บ ให้เราแท็บไปที่ display แล้วก็มาดูตรงที่ display solution นะครับเขาจะมีคำว่า arc and circle smooth ตอนนี้เขาตั้งเป็น สิบ อยู่ครับ ให้เราเปลี่ยนเป็น หมื่น ครับ คืออยากให้มันมีความละเอียดมาก เราก็ใส่ไปจำนวนมาก ถ้าเราอยากให้มันละเอียดน้อย เราก็ใส่น้อยๆใส่ค่ามันน้อยๆค่าสูงสุดของมันคือ สองหมื่น แล้วเราลอง apply สังเกตที่เส้นนะครับ apply แล้วก็จริงแต่ว่าเส้นเนี่ยยังไม่ยังไม่โค้งตามที่เราจะมองเห็นได้นะครับ ก็คือเราต้องกดโอเคไปอีกครั้งหนึ่งอ่ะเนี่ยครับ ตอนนี้เส้นก็เป็นเส้น fillet นะครับเขาก็จะโค้งตามที่เราได้ตั้งค่าไว้ครับ ปัญหาดังกล่าวเนี่ยก็อาจจะเกิดขึ้นตอนที่เราโหลดไฟล์มาใหม่ หรือว่าเรานำไฟล์มาจากแหล่งอื่น ก็อาจจะมีผลว่าพอเวลาเปิดแล้วเนี่ย ตัว setting ค่า setting ต่างๆ ที่แต่ละซอฟต์แวร์ตั้งค่าไว้อาจจะไม่ตรงกัน เราต้องมาปรับใหม่